สวัสดีจ้า วันนี้ Tangmo จะพาท่านผู้ชมมาตัดชะอม ไปทำเมนูชะอมทอดไข่กันค่ะ ช่วงนี้ชะอมก็จะเยอะนิดนึง เพราะเป็นช่วงฤดูฝน ชะอมจริงๆก็เป็นไม้ที่มีประโยชน์นะคะ เป็นผักที่ระบายความร้อนในร่างกายเหมาะกับฤดูร้อนสุดๆค่ะ อันนี้ก็เป็นชะอมนะคะที่ปลูกไว้ริมรั้ว ช่วงนี้ก็แตกยอดดีมากๆ อ่อนมากๆค่ะ อุปกรณ์ในการตัดของเรานะคะ ก็มีมีดตัดกิ่งต้นไม้เลยค่ะ วิธีการตัดเราก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็จะย่ายยอดอ่อนแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ในการช่วยตัดก็คือกำมังเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ถุง หนามของเขาก็เยอะ จริงๆก็เป็นชะอมไร้หนามนะคะ ปลูกไปปลูกมาทำไมหนามเยอะก็ไม่รู้ อย่างกิ่งไหนที่สูงเกินไปนะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่งไปในตัวก็คือตัดนี่เลยค่ะ แล้วเราก็มาตัดทอนเอา ส่วนด้านกกเราก็ทิ้งไปนะคะ ใบอ่อนๆแบบนี้ก็กินได้ จริงๆก้านที่อร่อยก็คือก้านที่มีความอวบขนาดนี้นะคะ ก็คือเราสามารถจะกินได้ไกลนะคะ นี่ค่ะ เป็กก็เป็นการตัดชะอมง่ายๆนะคะ ด้วยกรรไกรตัดกิ่งไม้ เพราะว่าบางทีถ้าเราใช้มีดหรือว่าอย่างอื่นที่ไม่ใช่กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ก็คือจะทำให้เราตัดยากแล้วก็หนามก็จะทิ่มมือ แล้วบางทีถ้าเราใช้มีดก็จะบาดมือเราด้วย เพราะว่านอกจากเราหลบหนามแล้วนะคะ เราก็ยังต้องเสี่ยงในการที่จะตัดกิ่งออกนะคะ เพราะว่าจริงๆถามว่าชะอมกิ่งเหนียวไหมก็เหนียวพอสมควรค่ะ ฉะนั้นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการตัดก็คือกรรไกรตัดกิ่งนั่นเองค่ะ